สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพามาดูช็อตที่ผมเกือบไม่ได้ที่หนึ่งนะครับคือผมไม่ได้มาโชว์หรอกครับว่าผมได้ที่หนึ่งนะแต่ว่าผมจะพามาดู ช็อตที่ผมเกือบไม่ได้ที่หนึ่งโอเคครับไปดูกันเลยโอเคครับผมเห็นเขาอยู่ข้างล่างนะแต่ยิงไม่ทันนะครับช็อตนี้เลยผมก็จัดหนักนะครับที่ผมทุกอย่างที่ผมมีนะครับระเบิดมือทั้งหมด4ลูกนะครับแล้วก็ ระเบิดไฟอีก1ลูกนะครับตามภาพที่เห็นเลย โอเคครับแล้วผมก็เตรียมลงนะครับ ดื่มน้ำชูกำลังเตรียมสู้นะครับ แล้วเขาก็ปาระเบิดใส่ตึกนะครับไม่รู้เขาปาไปทำไมสงสัยเขานึกว่าผมอยู่ในนั้นนะครับแล้วต่อจากนั้นผมก็เตรียมหาทางลง แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น มันก็คือผมเดินโง่แล้วตกหน้าผานะครับดูสิครับถ้าผมตกลงไปลึกกว่านี้ผมตายแน่ๆ แล้วโชคดีมากครับตกมาครับเห็นครับ ยิงครับ เข้าหัวไปนะครับแต่ไม่ตายนะครับ แล้วตอนแรกคือผมจะลงไปข้างล่างนะครับแต่ว่าผมรู้ดีว่าตัวเองจะตายนะครับถ้าลงไปคือเราจะเสียเปรียบกระโดดลงไปอ่ะเราอาจเสียเลือดแล้วก็โดนเขายิงได้นะครับแล้วผมก็ไม่เก่งเรื่องต่อสู้ระยะประชิดด้วยนะครับ เขายิงสวนขึ้นมาบ้างนะครับ ก็ไม่โดนนะครับแล้วอยู่ดีๆเขาโดดข้ามกำแพงมาครับคอยดูครับแล้วยิงครับเรียบร้อยครับเหมือนเขาจะไม่รู้นะครับว่าเราอยู่บนนี้ถ้ารู้ก็อาจจะปาระเบิดมาซึ่งนั่นถ้าเข้ามาเต็มๆผมอาจตายได้นะครับ ก็โชคดีนะครับที่เขาไม่มีระเบิดหรือว่าเขาไม่รู้กันแน่ว่าเราอยู่บนนี้นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย